สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ วันนี้สมายจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันค่ะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคม 2568 สมายขอเกริ่นนำก่อนสักนิดว่า ชาวพฤษภเป็นราศีที่มีพื้นฐานนิสัยมั่นคง อดทน รักความสบาย รักความมั่นคงทางชีวิตและการเงินมากกว่าราศีอื่นๆ คุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่มี แต่ก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อให้ได้สิ่งที่มั่นคงและยืนยาว ข้อดีของคุณคือ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แต่ข้อที่ต้องระวังคือบางครั้ง อาจยึดติดจนเกินไป ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทำให้โอกาสใหม่ๆ เดินเข้ามาช้ากว่าที่ควรจะเป็น สัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์สำคัญ เพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวพฤษภเริ่มมีอิทธิพลต่อเรือนการเงินและความสัมพันธ์มากขึ้น ขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ก็ยังทำหน้าที่ทดสอบความอดทนด้านงานและสุขภาพ เรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องดีที่เข้ามาเสริม และเรื่องท้าทายที่ต้องจัดการควบคู่กันไป เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยนะคะ ในด้านการงาน คนที่ทำงานประจำสำหรับคนที่ทำงานประจำ สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทีมงานหรือบรรยากาศที่ทำงาน อาจมีงานใหม่ที่ต้องรับผิดชอบ หรือหัวหน้ามอบหมายงานที่ท้าทายขึ้น บางคนจะถูกจับตามองมากขึ้น ถือเป็นโอกาสในการพิสูจน์ฝีมือ เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ยังให้ความร่วมมือดี แต่ก็มีบางคนที่อาจไม่จริงใจ หรือแสดงความอิจฉาออกมา ต้องวางตัวให้เป็นกลางและใช้ความนิ่งของคุณเข้าช่วย คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวสำหรับคนที่ทำธุรกิจเองสัปดาห์นี้ จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความอดทนพอสมควร ลูกค้าอาจมีความต้องการที่ซับซ้อนขึ้น คู่แข่งก็ขยับตัวเร็ว แต่ในจังหวะนี้ ถ้าคุณปรับกลยุทธ์การตลาด หรือหันไปโฟกัสช่องทางออนไลน์ จะมีโอกาสดึงลูกค้าใหม่ๆ ได้มาก คนที่ทำงานฟรีแลนซ์สำหรับฟรีแลนซ์ถือว่ามีจังหวะที่สดใส โปรเจกต์ใหม่หรือดีลใหม่อาจเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ศิลปะ ดีไซน์ ดนตรี หรือการตลาดจะเด่นเป็นพิเศษ เพียงแต่คุณต้องจัดการเวลาให้ดี อย่าใจอ่อนรับทุกงาน เพราะกลัวลูกค้าจะหายไปสำหรับในมุมของคนที่มีหุ้นส่วน หรือต้องทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานจำนวนมาก เพื่อนร่วมงานที่จริงใจจะกลายเป็นกำลังใจสำคัญในช่วงนี้ แต่ก็มีบางคนที่อาจก่อความวุ่นวายหรือทำให้คุณเครียด ต้องระวังอย่าเอาความรู้สึกไปผูกกับคำพูดหรือการกระทำของเขามากเกินไป ให้วางตัวแบบเป็นมิตรแต่ชัดเจน จะทำให้คุณคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า ข้อดี งานมีโอกาสเติบโต ได้แสดงศักยภาพ และมีงานใหม่ๆ เข้ามาเสริม ข้อควรระวัง อย่าทำงานหักโหมเกินไป และอย่าให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเสียหายเพราะอารมณ์เล็กๆ น้อยๆ ในด้านการเงิน รายรับ การเงินของชาวพฤษภยังคงมั่นคงดี รายได้จากงานหลักมีเข้ามาต่อเนื่อง และบางคนมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากการทำงานเสริมหรือจากการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ใครที่ค้าขายออนไลน์ จะเห็นเงินหมุนเวียนคล่องขึ้น รายจ่ายต้องระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะของสวยงาม เสื้อผ้าของแต่งบ้านหรือของกินเล่นที่คุณเผลอใจซื้อ เพราะอยากให้ตัวเองหรือคนในครอบครัวสบายใจ รายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน รถหรือสุขภาพก็ยังมีมาเรื่อยๆ แบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับชาวพฤษภในช่วงนี้ เหมาะมากกับการวางรากฐานทางการเงินระยะยาว เพราะพลังของดาวศุกร์จะช่วยให้คุณมีแรงดึงดูดด้านทรัพย์ ถ้าเริ่มออมอย่างเป็นระบบ หรือลงทุนแบบระยะยาวที่ปลอดภัย จะช่วยสร้างความมั่นคงให้คุณได้มากในอนาคต ข้อดี การเงินหมุนเวียนคล่อง มีช่องทางรายได้เสริม ข้อควรระวัง การใช้จ่ายเกินตัว ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น และรายจ่ายฉุกเฉินเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว ในด้านความรักและความสัมพันธ์ คนมีคู่ ความรักช่วงนี้ถือว่าอบอุ่นและมั่นคง แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์และการสื่อสาร คุณอาจเผลอทำตัวดื้อเงียบหรือไม่ยอมเปิดใจคุยกับคนรักทำให้เขารู้สึกว่าคุณห่างเหิน ลองเปิดใจคุยกันมากขึ้น จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกว่าเดิม คนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆ ผ่านเพื่อนหรือในสังคมการทำงาน เป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ และมีความมั่นคงในชีวิตพอสมควร ซึ่งเข้ากับพลังของชาวพฤษภได้ดี แต่ก็อย่ารีบร้อนเกินไป ค่อยๆ ดูใจกันไปก่อน ความสัมพันธ์กับเพื่อนและสังคม เพื่อนเก่าอาจติดต่อกลับมาทำให้คุณได้รื้อฟื้นความทรงจำ และเพื่อนบางคนก็อาจกลายเป็นที่ปรึกษาที่ดีในเรื่องงานและการเงิน ข้อดี ความรักมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงและอบอุ่น ข้อควรระวัง อย่าดื้อเงียบหรือเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว จนคู่รักไม่เข้าใจ ในด้านสุขภาพ สุขภาพของชาวพฤษภสัปดาห์นี้ สมายอยากให้เน้นดูแลเรื่องระบบทางเดินอาหาร และการพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรืออาหารไม่ย่อยเพราะกินไม่เป็นเวลา อาจมีอาการปวดเมื่อยตามตัวจากการทำงานหนักหรือนั่งนาน พยายามออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน โยคะ หรือยืดเหยียด จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายขึ้น ด้านจิตใจ ถ้าคุณรู้สึกเครียดเกินไป ลองหากิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ เช่น ฟังเพลง ทำอาหาร หรืออยู่กับธรรมชาติ ข้อดี ถ้าดูแลตัวเอง ร่างกายจะฟื้นตัวไว และสุขภาพใจจะดีขึ้น สรุปแนวทางเสริมดวง ใช้ความมั่นคงและความอดทนของชาวพฤษภให้เป็นพลังสร้างผลงาน แต่ต้องยืดหยุ่นและเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง การเงินคล่องตัวดี แต่ควรเริ่มวางแผนเก็บออมระยะยาวและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักต้องสื่อสารมากขึ้น เปิดใจให้กันและกัน จะทำให้ความสัมพันธ์อบอุ่นมั่นคง สุขภาพต้องจัดสมดุลการพักผ่อน ออกกำลังกายเบาๆ และใส่ใจระบบทางเดินอาหาร นี่ก็คือคำพยากรณ์ของสมัยในสัปดาห์นี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคม 2568 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งความท้าทายและโอกาส ถ้าคุณใช้ความมั่นคงและความอดทนที่เป็นจุดแข็งของคุณ พร้อมกับปรับตัวเล็กน้อย คุณจะก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ด้วยความมั่นใจและมั่นคงมากขึ้นแน่นอนค่ะ
ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ จากคลิปนี้ไปปรับใช้ได้เลยค่ะ อยากจะให้ชาวพฤษภพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้พลังงานจากดาวทุกดวง เข้ามาส่งเสริมชะตาของคุณในทิศทางที่ดีอย่างเต็มที่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ